วันนี้ครับพื้นที่แม่ขรีตะโหมด เขาว่าฝนตกตกนะครับ ฝนตก นายนอน นะครับ แต่ว่า ใช้ไม่ได้แล้วครับคำนี้เพราะว่านายตอนนี้มีเสื้อฝนแล้วครับ นะครับ นายไม่นอนแล้ว นะครับ วันนี้ครับเรา ได้รับหมายใหม่มานะครับ ของศาลจังหวัดพัทลุงนะครับ ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์นะครับซึ่งเป้าหมายได้มาหลบซ่อนอยู่ที่อำเภอตะโหมดเนี่ย1รายนะครับเป็นหมายของพื้นที่ของสภ.บางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับนะ เดี๋ยวมาดูว่าฝนตกๆเนี่ย ใครนอนกันแน่นะครับ ซึ่งล้อมบ้านไว้กันไหมหรือว่าเอาแต่น้ำอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียว
สาบน้ำอย่างเดียว เล่ๆกัน ทราบ กุกไปย่างแล้ว
เกิดมาแล้วคนหรือมาด้วยทางนี้
ถ้าว่านี่ก็เดินมั่งก็ได้เปล่า
โอ้ ซึ่งเราไปปืน
เวียนไปต่างอื่นได้ไหม
เก็บตี พวกกูยิงกันเร็วนู่ เอาไป
คะ
เราเจอเนี่ย
ชื่อโซ
จริงเจอได้
ชื่อบุญมาก
โอ้มากันนกมา
ผู้ชายใช่ไหม
เอามา
เราอะไรอะคะ
เรื่องนี้เราเป็นเรื่องที่เราไปแถวหน้าก้อเนาะนะไปเอาเล็กเส้นก่อน ที่ถูกรถยนต์มัน เดี๋ยวบอกไหม
เวลาของใครมั่งนะก็เอาก็
หนาคอไม่มีค่ะ
ไปเอากล้องก็มา10 เส้น
ไม่มีค่ะ
นะแต่ว่าเขา ข้อมูลหลักฐานมันจัดนะซึ่งเราก็เอาให้ เขาเลยแบบจ่ายช่วยเหลือกันตอนนั้นนะ
อ๋อ
ถูกไหมเล็กกี่เส้นเอาเล็กกี่เส้นตอนนั้น
ไอ้รูทเอาไม่ใช่เราที่
แต่เราไปด้วยไหม
ไปด้วยค่ะ ไม่ได้ใจตกเราตกใจว่าอะไรขึ้นอะไรขึ้นเราไม่ได้ไปไหนที่
อันนี้เหลือมันนานแล้วนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็แจ้งรวมเราไปร่วมคนกับรุดใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องแจ้งก็รวมกันนะจึงถามก่อนว่าเราเป็นบุคคลตามหมายจับนี้จริงไหม
เบอร์
เป็นคนเดียว
ไม่เป็นคนเดียวไหม
เป็นคนเดียวค่ะแต่ว่า
คนเดียวกันเคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ที่นะ
ไม่ค่ะ
เรามีสิทธิให้การนะหรือไม่ให้การก็ได้นะตัวคำของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใจเป็นประโยชน์ในการพิจารณาคดีนะ
ค่ะ
เรามีสิทธิ์ที่จะปรึกษา ทนาย ญาติที่ไว้วางใจนะแต่การจับกุมครั้งนี้นะถ้าเรามีอาการบาดเจ็บหรือว่ามีอาการได้ที่มา
ค่ะ
ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนะเจ้าหน้าที่จะพิจารณานะ ว่าจะช่วยเหลือได้อะไรอย่างไง
แต่ว่านี่โทรไปบอกผู้ใหญ่บ้านที่บ้านนะเพราะว่าเนี่ยเขาวันคือแฟนเราวันนะเขาวันพาไปรุด
ได้ แฟนเราคือใคร รุด
แล้วก็
คำนี้
อยู่ไหน
ตัวป่าเราไม่ให้รุดคนแต่ว่า
ผู้ใหญ่บ้านนั้นบอกว่าเนี่ยคือเรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมบอกว่าเนี่ยให้รุดอันไปค่ายมายางแล้วก็มาให้พี่สาว
ถูกต้อง
เอาไปนี่ตอนเราไปยัน
ตัวป่าเราไม่ให้รุด
ตอนเราไปยัน เราได้เอาเล็กกี่เส้นตอนนั้นไปกับรถนะ
โต้จำไม่ได้ค่ะรถมันเอา
10 เส้นจริงไหมตามที่เขาแจ้งถูกไหม
โต้ไม่รู้ค่ะโต้อยู่ในรถกระบะอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องทำการจับกุมเรานะแล้วก็ส่งไปยังสภ.บางแก้วซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประเทศสภ.ที่รับผิดชอบ
โต้ไม่รู้เลย ค่ะ จะรอรถก่อนได้ไหม
รอไม่ได้ถ้ารอแล้วรอเบื่อเดี๋ยวไปห้าก็ได้รถนะ
รุดอยู่ใน ไปรุด
อยู่ที่บ้านค่ะ
เดี๋ยวไปห้าเดี๋ยวไปรถกันนะโอ
ไปเดี๋ยว
ค่ะ
เค
ที่
เดี๋ยว
งั้น
บ้านที่น้ำหน้าบ้านนะ
ที่มันที่น้ำนาบ้าน
ไม่มี
เดี๋ยวนันปีตาเด็กไม่ก่อนที่วันนั้นเราไปรถอะไรตอนนั้น
ไปรถกระบะคันเก่าข้องรถนะแล้วก็ตัวเนี่ยอะไรโรงเรียนล่างมันไม่มีที่มันไม่มีเจ้าของอ่ะนะเป็น
โรงเรียนราง
เรียน
โรงเรียนล่างข้างป้ามมันสิ
อะไร
จึง
แล้วก็มันมีของอันนั้นแหละอนุมิเนียมมันนะแต่อันเนี่ยตัววันเนี่ยไปถ้าไปอนุมิเนียมมันได้เพราะว่าเนี่ยมันเก่าหลายปีแล้ว
เดี๋ยวไปเอาของก็ใส่เนี่ยเหมือนไม่ใช่ของเราอ่ะ
กลับมาแล้วก็เข้าใจว่าคือมันไม่
ไม่จ่ายเลยทำใจปั่นปื้อแต่มันไม่ใช่ของเราเราไปเอาไม่ได้
มีเจ้าของ ซึ่ง อันเนี่ย อันแรก ซึ่งว่า รถมันก็หยอกแลกขึ้นมาซึ่งโซ่เท่าอันเนี่ยแล้วแลกค่อยซึ่งมันว่าอยู่ในฮันแลซึ่งอันเนี่ยการแลผ่าลบไปซึ่งเอามันเอาไปขายดินี่
ใกล้ได้กี่บาทอ่ะวันนั้น
ขายได้ประมาณ1,000ค่ะ
พัน ถึงไปใกล้ที่ไหนใกล้ไต้หวันไหม
ขายที่ตลป
ปลป
อะไร
นี่พอเราบงค่าได้ปียาเก้าเนาะ
ก็ไม่ใช่โลนี่
แล้วไปต่อ ต่อได้
กักแก
เอ็นน้องไม่ไปโตไหม
นู่นไปเลย
มาเอาโจ้โจ้
ดีนะ
นี่พอดวงข้าได้ปี59นู่น เราไปโต้ไอ้ โต้ได้ ปลาลิ่ม
จานี่มันเจ๊เบี้ยเสียผมตา
ตัวที่แดง
รุ่นใครนี่
นุ่นรุ่น
เอาเก็บเรื่องคนไปเออตัววางนะ
ตามเจ้าตามเจ้า ไปจ้าไปจ้า โอ้
ไปเร็ว
เอออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนมาจากบ้านเลยกันป้าอยู่เยอะนี่
เอออะไร ถึงกับคะแนนเองก็มาตามาน้ำตา
ไหนรบเร็วไหนพูดไหนไหนมา
โซ่ไม่รู้จักว่านายไหนก็ใส่หนกหลังแบบ
ลบเร็วจริงไหมหรอได้เลยเลยเลย
แล้วทำไมเธอไม่กล้ามา
คนดีๆนะรบไหม
ลบแล้วมาตา เรากลัวกันเรา
จบไปแล้วเบื่อเลยเรา
เออกันนั่นแหละคือไม่คือเข้าใจไหมคือถ้าเธอมาก็คือเนี่ยไปเดี๋ยวแค่รถไปที่โรงพักคือจบไหม
ไม่ปล่อยแต่มันจุ้ยหมาได้ไม่ปล่อยแต่
เอาถ้าไม่ไปเลยถึงก็เถอะคือมันอยู่ในเขตบ้านเราก็ใจไหมเราก็ดีไปถ้าไม่เซ็ตก็ใจไหมเออเบิกก็บอกว่าเซ็ตแล้วถึงไม่ไปถึงมือซูนี้เลยแบบนั้น
อย่างนี้มือจากคงไม่ได้ดีนู่นช่วยได้เลยหรอก
ก็ไม่โล ก็คือ
นักไปเด้
อยู่ในตอนนี้
ไม่มองแต่อยู่ไหนกันดิ อยู่แถวนี้อยู่ไหนกันดิ
เออถึงอันยาก็คือไปแล้งไอ้เซ็ตที่โรงพักเพราะวันยาคือเราได้ท้ามกันวันยาทำไมบอกวันยาเซ็ตแล้วเข้าใจไหมถ้าไม่เซ็ตนี่ก็คือเอาเบี้ยไปให้ก็แค่นั้นแหละ
แล้วจากกองไม่ได้ที่เบอร์
แล้วถึงมันเกี่ยวอะไรกับจ่ากองฉันไม่รู้เรื่องเลย
นายบางแก้ว
ก็ไม่มีมันคือเราไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับนายบางแก้วก็จะไม่ทาทีวันยาพี่สาวก็ไม่เอาเรื่องก็จะไม่ทาเตียวคือเขามาบอกแล้วอ่ะคือไม่พลือก็จะไม่คือแต่เขาบอกวันยาเออนะนัดวันมาใช่ไหมเอาเบี้ยไปให้นี่คือเขาไม่ทราบเรื่องอะไรติถึงก็อีโลล่ะ
ไม่ได้เบอร์ป้าได้เรียนนี่ผมก็เลยที่เบอร์
เออตึงที่นี่
มันอยู่แต่น้ำเลยเจอนี่
ใช่
กันได้หรอครับบ้าน
ตึงเราก็ใจว่าเขามาจับเรื่องอื่นนุกก็ใจว่าทูไปลักอะไรของใครมาลาว ตึงโลกร้อนนี่ละไหมถ้าโลแบบนี้ฉันโทรไปท่านหนาชาเนี่ยเรื่องเนียนฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ใช่ไหมเออค่ายคล้องเอาเบียร์ไปให้คนนี้ก็ใจไม่บดคล้องก็ย่างก็ถึงค่ายคล้องเอาเบียร์ไป
พอแค่นี้
ถึง
ไม่เร่งเรื่องนี้ไม่เร่งมันจบไปเดี๋ยวมันต้องเร่งเรื่อยๆหรอก
การลบมาตาลบมาตา
จะว่าเร่งไปเร่งก่อนก็อยู่เลยมั้ง
บ่ไม่มีแล้วล้อมาตาเช่นกับเสียฟันเหมือนกัน
เออกินนี่กินนี่ไอ้
เออ
เด็กไอ้กูเล็กก่อนเนี่ย
โซไม่รู้เลยมันอยู่แถวไหน
บรรยากาศเงียบๆนี่
มันอยู่แถวไหนมันอยู่แถวนี้แหละถ้ารถคันสีเขียวไม่อยู่มันอยู่แถวนี้แล้วเดี๋ยวมันก็ลบมา แล้วเดี๋ยวผีก็มาทางไหนอ่ะ ข้ามห้วยเหรอ
อืม
ซึ่งที่นี่คนเห็นไหม
ไม่
ไม่
ฮะ
ไม่มี
ไม่น่าจะยินตอนอยู่ ป้านบ้าน
ที่บ้านนู่นนะหมายก็นั่น
ที่บ้านใช่ไหมผีไปที่บ้านแล้วใช่ไหม
เออ มันไปที่บ้านเลยเดี๋ยว
ถึงว่าปอบปลาเขาปอบมา
มัน
ปอบตังกูนะ
อยู่
ถึงมันเบื่อมันป่าเราหลักตลอดเลย
ไม่ใช่เมื่อก่อนนะซึ่งพอล่างๆก็บอกว่าเนี่ยถ้าว่าอยู่แบบเนียนคือเราไม่อยู่แล้วเพราะเรากลัวเพราะเราเคยไปเอากล้องลุงกันนะที่บ้านนะซึ่งอันเนี้ย คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอิบไม่ผือแต่คือเขาอิบนะซึ่งอันเนี้ยมันเมื่อก่อนเนี่ยดวงไม่พากันนั้นซึ่งเราบอกแหละถ้าพาหลบซ้องหลบซ้ำหลาวอันคือเราไม่อยู่แล้วซึ่งมันก็เลยไม่ทำตั้งแต่นั้นเลยแล้วสุดท้ายตั้งแต่เอาเล็กกันเลยเดี๋ยวไปค่ายเลยนะ ซึ่งก็คือไม่อันแล้วไม่ให้เกลือแล้ว
แล้วทำไมไม่ไปนอนที่บ้านของเขาอ่ะให้มันนอนน้ำในป่ายางนี่
ก็ไม่ชอบอยู่แขกไข่กัน
อืม
เราไม่อยาก
ถึงน้ำนี่น้ำของเขาอ่ะ
น้องของเขาอะไรด้วยของเขา
เอานี่ส่วนยางเขาอ่ะ
ม
ถึงไก่ตัดอ่ะ
ันตัดกัน
เอาไปขึ้นไปนู่นไป ใช่ใช่ไหมผลโกงไหม
ไม่ตึงโกงเรา มันจะมีอยู่น้ำแต่เอาน้ำตอนใดคนไปได้แบบนี้
จ้ะ ไม่ยอม ยำเนี่ย
มันจะได้ก่อนนี่ รุดใช่ไหม บางรุดใช่ไหมนี่ ตอนนี้ก็ไป ลูกไปตีป้าเลยก็ได้ครับมานะ มาตีป้าเลยก็ได้นี่ฟังป้าเล่นก็ได้
ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจเนาะ วันจะปวดเลยนะเพราะกับพวกเรานะ
สมุ
มันจะกลายเป็นนะ ตำบลได้นี้พวกเราเนาะ เราได้ไปเอาเล็กก็จริงไหมตีเดียว ตีโรงเรียนรางโรงเรียนรางเนี่ยนะ ใช่ไหม วันนี้เจ้าหน้าที่แสดงไม่จับเดียวเนาะขอบคุณตัวเรา เรามีที่จะให้การไม่ให้การก็ได้นะเพราะกับเราเนี่ยมันจะกลายเป็นพยานหลักฐานในกระบวนการพิจารณานะ
มาจริงเนี่ยอะไรมั้ง
กันนัว
อันนั้นยังมาตีบางจากโกเอแต่
เอาเล็กกี่เส้นมันก่อน10ไหม ถึงเราก้าวไปเอาเบอร์โรงเรียนเนาะ
ไม่ไม่รับตัวแล้ว
ไม่ล็อกตัวเลย
ครับ
นั้นไป เข้าใจแล้วนะครับนะไม่ ก็ได้กินได้กับปกติแล้วเนี่ยไก่ได้แล้วใช่ไหมครับ ส่วนที่ว่าไม่กินก็ไปกินที่โรงพักนะพอโปรโมชั่นที่ดีก็คือเนี่ยไก่ นะกินข้าวแล้วเนาะทีนี้ก็มีตามที่มีนะ มีได้กินก็กินกันเหมือนกันไปนะไม่ว่าตำรวจว่าเป็นเรานะพอทุกคนก็มีทิศมีอะไรทุกคนเหมือนกันนะ โอเคนะครับนะ